ก็มาเมาท์มอยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยากจะเสนอหลาย ๆ อย่างที่ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟจีนอ่ะ ผมเลิกไปตอนที่ patch หุ่นยนต์เข้าหรือว่า patch สำนักเครื่องจักรสังหารเครื่องจักรลึกลับเข้านะ ผมก็เลยจะไม่รู้ระบบใหม่ๆของเกมนี้ แต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยที่เพื่อนๆได้เล่นอยู่เนี่ยมันเป็นการผสมผสานการอัปเดตระหว่าง patch ใหม่ patch เก่า เพื่อแก้ปัญหาเวอร์ชันเดิมๆที่เราไม่จำเป็นต้องไปพบเจอแล้ว ในตอนที่เปิดจีนแรกๆนะ ดังนั้น patch เกมมันเลยรู้สึกว่าเหมือนจะตัดแต่งพันธุกรรมสักเล็กน้อย บางอย่างผมก็เพิ่งมาเห็นเพิ่งมารู้นะครับ อย่างเช่นใน map เนี่ย ถ้าสายสำรวจนะครับผมจำไม่ค่อยได้ว่าช่วงแรกๆอ่ะมันมีอะไรที่บอกขนาดนี้หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆเป็นสายสำรวจนะ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์สำรวจ ส่วนใหญ่ตอนที่ผมเห็นคนจีนเล่นแรกๆนะครับเขาทำไอเนี่ย100%เกือบทุก map เลย ขยันมากใช้คำว่าโคตรขยัน แต่ว่าตอนนี้มันมีระบบช่วยผู้เล่นใหม่เยอะมากครับบอกว่าใน map เนี้ยมีกล่องเหลือเท่าไหร่ผจญภัยเหลือเท่าไหร่สำรวจเหลือเท่าไหร่บอสโลกเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือง่ายมากมีเขาเรียกว่าระบบ UI ช่วยในการอำนวยความสะดวกบอกเขาเรียก progress ของเราว่าเราทำถึงไหนแล้วในแต่ละ map นะ ใช้คำว่าในแต่ละ map นะ โลกมันมีประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆดูเอาเนี่ยมีกี่เมืองก็ว่าไปนะ แต่นี่คือ map เดียว 100%หรือเปล่าเออไอเนี้ยทำได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็กดไอนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าใน map เนี้ยมีของเจ๋งๆหรืออะไรดีๆ ที่น่าไปค้นหาเนี่ยตรงนี้ก็บอกนะครับ เนี่ยระบบพวกเนี้ยตอนที่ผมเล่นจีนอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันมีไม่มีแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนี้ มันให้งมแบบหนักกว่านี้นะ แต่นี่คือช่วยมากๆแล้วนะครับ แล้วก็มีระบบแนะนำด้วยว่าถ้าอยากโหดขึ้นต้องทำอะไรเบื้องต้นนะเนี่ยต้องใส่อะไร มีแนะนำอ่ะมี skill ที่ควรจะใช้ในแต่ละโหมดนะ PVP PVE เนี่ยเป็นระบบแนะนำสอนนะครับ แล้วก็ถ้า status ไหนเพื่อนไม่รู้อย่างเช่นบาดเจ็บสาหัสคืออะไร เพื่อนๆกดที่เนี่ยน้องคนนี้แล้วถามพิมพ์ถามได้เลยว่า ค่านี้คืออะไรบาดเจ็บสาหัสคืออะไร status นี้คืออะไรมีผลอะไรพิมพ์ถามตรงนี้ได้เลยเป็นภาษาไทยนะครับน้องคนนี้เขาจะบอกนะครับเสี่ยวหนวนนะเสี่ยวหนวนเขาก็จะบอกเหมือนมี AI ช่วยผู้เล่นระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถประเมินความสามารถไอ้ตรงเนี้ยตอนที่ผมเล่นจีนแรกๆยังไม่มีนะครับมันจะมา patch แบบน่าจะหลงยินหรือว่าหมัดหญิงหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจแต่มันจะเป็นตัวบอกว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆขาด status ตรงไหนเออถ้าจุดไหนมีสีแดงก็ควรจะไปโฟกัสตรงนั้นไว้แล้วก็หาของหา status ในหินในการทำให้มันขึ้นมานะครับเพราะว่าหินนะอะหลายๆคนอาจจะใส่หิน แล้วก็รู้สึกว่าใส่ก็จบแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆมันไม่จบนะ คือหินน่ะมันใส่ให้ได้ไอกำลังภายในเนี่ยง่ายครับก็คือดิน 3 ไฟ 2 ไฟ 3 อะไรเนี่ยง่าย แต่ status ในหินเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ยมันสุ่มนะมันสุ่มพอมันสุ่มอ่ะเพื่อนๆต้องเหมือนสมมุติทำหินนี้ไปแล้วอ่ะแต่ status ไม่ดีเพื่อนๆก็ต้องไปหาหินนี่แหละมาทำใหม่มาทำจุดใหม่ และถ้าหินไหนที่มันไม่ได้การันตีจุดนะครับอันนี้มันการันตีนะเนี่ยถ้าอัพเต็มมันก็จะได้ทองแน่นอน แต่มันจะมีหินบางหินที่ไม่การันตีอ่ะอย่างอันนี้เนี่ยอันนี้ไม่การันตีนะครับถ้าอัพเต็มมันจะไปลุ้นว่าจะออกอะไร อาจจะออกทองก็ดีนะก็คือได้ทองล้วน หรืออาจจะออกไฟก็ดีสำหรับสาย damage แต่ถ้าออกน้ำเนี่ยเพื่อใช้คำว่าเพื่อก็คือมีจุดมาแซมทำให้จุดตรงนี้เราไม่ครบขาดขาดเกินเกินเวลมันก็จะขึ้นยากนะในส่วนของกำลังภายในหรือจุดตรงนี้นะจุดธาตุนะไอเนี้ย ทำกันวุ่นวายครับทำกันเรื่อยๆเลยโหดไม่โหดสำหรับสายคิดของหรือว่าข้างนอกนะไอ้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมันจะมี buff พิเศษ buff พิเศษถ้าได้มามันจะ active ตรงนี้เผื่อหลายๆคนไม่รู้นะเนี่ยเมื่อได้รับเอฟเฟกต์พลังจิตวิญญาณถ้าเพื่อนๆสุ่มแล้วได้คำว่าจิตวิญญาณนะมันจะเป็นสีแดงๆส้มๆบอกเลยนะเวลาใช้หินพวกมังกรเนี่ยอันนี้ผมเรียกว่าหินมังกรนะเพราะมันมี buff พิเศษก็คือมันจะ active buff พิเศษนี้ด้วยเนี่ยทำให้เอฟเฟกต์ buff เพิ่มขึ้นอีก 50% เนี่ยแถวๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50% ถ้าไม่มีแบบ buff พิเศษนะตรงนี้ไม่ active มันก็จะ active ข้างบนเท่านั้นอันนี้ในส่วน buff พิเศษนะที่สุ่มยากมากแต่ก็มีคนโชคดีที่ได้นะครับมันไม่ได้ออกบ่อยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ออกน้อยมากๆแต่ถ้าออกก็ดีนะครับโหดแน่นอนประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ดูแล้วกันเนี่ย ก็จริงๆมันเลือกทีเดียวได้นะอันนี้ผมใช้วิธี manual โง่ๆนะก็คือคลิกทีละจุดทีละจุดแต่ว่าถ้ามันมีเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยมาเลือกตรงนี้นะมันจะคัดเลือกแบบเอาสีม่วงสีแดงสีฟ้าอัพก่อนประมาณนั้นนะครับแต่อันนี้คือวิธีโง่ๆบ้านๆครับก็คือคลิกๆไปเนี่ยอันนี้หินน่าจะการันตีอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแล้วก็หินพวกเนี้ยมันเป็นหินที่ให้ได้จุดเขาเรียกท่าตรงนี้ไวสุดแต่ไม่แนะนำให้ใช้ในระยะยาวนะครับอันนี้คือย่อยทิ้งได้เลยหรือว่าเอาไปเป็นวัตถุดิบให้กับหินอื่นได้เลยแต่ว่าตอนแรกๆอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้จุดก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นหินที่ทำจุดเร็วที่สุดเพราะว่ามันการันตีเนี่ยเห็นไหมได้เยอะมากๆหินเดียวนี้คือได้6เม็ดก็คือครบเลยแต่มันไม่มี buff อะไรครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นหินเลี่ยมง่ายไม่มี buff สู้พวกหินแบบนี้ไม่ได้หินแบบนี้จะมี buff เห็นไหมหินแบบนี้จะมี buff เนี่ยใส่ buff แบบนี้ดีๆนะแบบเรียงหินดีๆนะโหดมากไอ้จุดเนี้ยสำคัญก็อย่างที่ผมบอกครับไปดูไกด์หรือว่าวิธีแนะนำจากคนจีนที่เขาเคยเล่นจีนมาก่อนมันจะมีไกด์มีแผนภาพมีแผนผังมีเซตมีเขาเรียก meta ในการใส่ของแต่ละ patch 1.1 1.2 1.3 ประมาณเนี้ยให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าไม่อยากดูใครไม่อยาก spoil ลองพิจารณาเองลองวิจัยเองก็ได้ก็ไปตีกับหุ่นไม้ใส่แล้วไปตีหุ่นไม้เรื่อยๆนะอันนี้ก็สำคัญนะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็การเดินทางหลายๆคนน่ะ ไม่ค่อยเล่นไอ้นี้แต่อันนี้ก็สำคัญมันเป็นเหมือนโหมดของสาย PVX นะครับก็คือเท่าที่ผมดูนะมันเหมือนอยากจะทำให้เกมเนี่ยเป็นคล้ายๆเกมแบบ 2D แบบพูดคุยกันนะอารมณ์เหมือนเกมจีบหนุ่มจีบสาวประมาณนี้โดยที่ไม่ต้องออก action อะไรมากเน้นคุยกันเยอะๆแล้วก็ตีนิดๆหน่อยๆนะครับไอเนี้ยก็สามารถที่จะทำได้แต่หลังๆอ่ะเท่าที่ผมรู้ตรงนี้ไม่ค่อยอัปเดตนะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะเกมมันก็จะกลับไปเลยรูปแบบเดิมก็คือไปเน้นลงดันเป็น MMO ที่หลายๆคนคุ้นชินนะครับแต่อันเนี้ยเหมือนเกมเขาพยายามทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นบางดันเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมขอกดให้ดูก่อนนะเนี่ยมันจะมีสีม่วงๆเห็นไหมเราก็จะได้แบบของม่วงมั่งบางทีก็ได้ของดีหรือของเวลสูงก็ใส่ก่อนได้นะถ้าได้ของม่วงก็ค่อยใส่ว่ากันอ่ะเดี๋ยวผมกดตรงนี้ให้ดู dungeon เนี่ย dungeon รายวันเนี่ยเพื่อนๆหลายคนที่มาเล่นครั้งแรกใช่ไหมบางทีลงดันนี้ตัวละครเราก็เล่นแบบ 2D ใช่ไหมเข้าไปในภาพอ่ะลงดันนี้ไม่มีอะไรก็คือตีธรรมดาแต่ลงดันเนี้ยกลายเป็นเกมยิงยานยิงเหมือนเกม Famicom สมัยก่อนครับที่มันเป็นยานข้างบนอะผมจำชื่อเกมไม่ได้นะแต่มันก็ยิงกันอ่ะมันก็คือเขาพยายามทำอะไรใหม่ๆครับอันนี้ก็ลงดันธรรมดานะ อันนี้ก็เหมือนกันธรรมดาอ่ะแต่อันนี้ก็จะมีแบบขี่ม้ายิงกันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวหลายๆดันต่อไปก็จะมีเล่นแบบ 2D อีกเล่นแบบยิงยานนู่นนี่นั่นเขาก็พยายามเขาเรียกว่าทำรูปแบบการเล่นหรือลงดันอะไรใหม่ๆนะครับแรกๆก็สนุกอันนี้ผมบอกเลยแรกๆก็ดูว้าวดูอะไรแปลกใหม่แต่หลังๆอ่ะผมอยากได้ลงดันแบบปกติมากกว่าผมรู้สึกว่ายิงยานนี้ มันไม่ค่อยเข้ากับผมคือผมเล่นแล้วรู้สึกเหนื่อยๆยังไงไม่รู้ แล้วก็ขี่ม้าเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันช้าๆไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไปโฟกัสการแบบลงดันปกติ เหมือนเราคุ้นชินกับการลงดันปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเปิดโหมด กุญแจ ดันหอคอยนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมาย ดัน 10 ก็จะเปิด ดันรายอาทิตย์ก็จะเปิด โอ้โห เยอะแยะนะครับตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้มาโฟกัส แต่มันสำคัญก็คือตรงนี้นะเข้ามาตรงนี้เลยนะนี่ผมกดให้ดูนะ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาที่แนะนำนะครับแล้วมาที่บทเรียน เอาตรงนี้ก่อนเลยนะ แล้วมาทำไอ้นี้ให้ครบนะครับ ถามว่าทำไมต้องทำไอ้นี้ให้ครบ 1 ได้ skill แน่นอน 2 มันได้ไอ้นี้เนี่ยคัมภีร์เนี่ยเพื่อเอาไปปลด skill เราให้เป็นขั้น advance ครับ มันสำคัญมากเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูนะครับเนี่ยเลื่อนขั้นตรงเนี้ยมาปลดนะครับเนี่ยมันเพิ่ม damage เนี่ยมันทำให้แบบว่าคีเยอะขึ้นเนี่ยเพิ่ม damage เนี่ยต้านทานธาตุเยอะขึ้นเพิ่ม damage เนี่ยเห็นไหมมันจะใช้ไอ้นี้ก็คือที่เราไปฝึกอบรมในเมนูแนะนำเมื่อกี้นะพอเวลาเราจบคอร์สมันก็จะได้ item นี้มาก็มาอัพนะครับเนี่ยสำคัญนะตรงนี้ควรจะปลดก่อนว่างๆก็ไปทำเพราะบางอย่าง มันไม่ได้บอกจุดแดงๆนะหลายๆเกมมันจะบอกว่าตรงนี้จุดแดงๆนะมากดแต่เกมเนี้ยไม่ได้บอกทุกอย่างนะครับเนี่ยเหมือนจุดแดงๆเนี้ยเพื่อนๆจะชอบกดเข้าไปใช่ไหมแต่บางอย่างไม่บอกจุดแดงๆเพื่อนๆต้องมากดเองต้องมาแบบเข้ามากดเองอ่ะแล้วถึงจะรู้ว่ามันได้ของและสำคัญนะครับหลายๆอย่างเลยไม่ได้บอกจุดแดงๆอย่างเช่น quest พวกนี้ก็เหมือนกันบางคนอ่ะเล่นมา 6-7 วันแล้วก็ยังไม่ปลด skill ulti หรือไม่ปลด skill นู่นนี่นั่นก็คือไม่ได้มารับ quest เองครับเกมมันมีแบบเนี่ยเหมือนผมไม่ได้มารับ quest เองมันก็ไม่บอกจุดแดงๆนะเนี่ยสังเกตไหมคือมันรับได้แต่มันไม่บอกจุดแดงๆดังนั้น พยายามกดเยอะๆกดไปเลยให้มันพังไปเลยถ้ามันพังนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะพังเพราะมันรีกลับได้มันสามารถที่จะย้อนกลับมาเป็น default ได้ดังนั้นกดไปเลยรับ quest ไปเลยตรงไหนยังไม่ทำก็ลองไปทำดูครับถ้ามีเวลาว่างนะอย่างเช่นในภารกิจเนี่ยเห็นไหมมันมีจุดแดงๆก็จริงบางคนก็ยังไม่ทำเนี่ยหลายๆอย่างผมก็ยังไม่ทำเห็นไหมคือถ้ามีเวลาว่างก็มาไล่ทำได้ครับมันก็ได้แต้มได้ XP ได้ของได้หยกอ่ะประมาณนี้เห็นไหมครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยสุ่มหลายๆอย่างบางคนอาจจะแบบได้ skill เร็วทำไมได้ ulti ของสำนักนี้มาก่อนสำนักยังไม่เปิดทำไมคุณถึงได้ก่อนเขามาสุ่มตรงนี้ครับเนี่ยสุ่มเยอะๆเลยตรงเนี้ยเพื่อนๆอยากได้วิชาอะไรก็ไปตั้งก็ไปคลิกเลือกอธิษฐานได้ครับอย่างเช่นผมอยากได้ ulti บูตึงก่อนประมาณนั้นก็ไปคลิกอ่ะหรือว่าอยากจะได้ของขันทีซ้ำก็ไปคลิกเนี่ยเห็นไหมพอคลิกแล้วเวลามันออกทองอ่ะมันจะเอา skill ที่อธิษฐานให้เราก่อนแต่ผมบอกนะตรงนี้ตัวใหญ่ๆเลยแต่ มันมีโอกาสหลุด rate ครับก็คือถึงเราจะเลือกไว้แม่งก็หลุดไปที่อื่นแต่มันน้อยมากๆสมมุติออก3ครั้งคุณอาจจะหลุด rate ครั้งหนึ่งประมาณนี้แต่มันมีโอกาสหลุด rate อันนี้ผมบอกเลยมีโอกาสเพราะผมเจอมาแล้วอ่ะกดให้ดูก็ได้ครับนี่พอกดปุ๊บอ่ะแล้วก็ไปวาดรูปจะวาดอะไรก็ได้ครับจะเขียนควยเขียนอะไรของคุณก็ได้เขียนไปครับแล้วก็กดนี่เห็นไหมถ้าโชคดีก็ออก ulti ถ้าโชคไม่ดีก็ออกตัวแบบนี้ก็เอาไปอัพ NPC ซ้ำไปให้มัน5ดาวนะเพราะว่าหยกเนี่ยหยกผูกเนี่ยมันหาได้ในเกมครับหาง่ายมากสายสำรวจนะถ้าขยันขยันนะหยกนี้เยอะมากแล้วก็พวกหินเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบทำหินน่ะที่มาอัพหินเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือความรู้แฝงก็ควรไปทำนะมันก็คือ quest ขโมยวิชาของสำนักอื่นนะเอามาใช้ได้เป็นวิชาที่สำนักนั้นใช้เลยแต่อาจจะไม่เก่งเท่าสำนักนั้นผมบอกไว้ก่อนคือมันได้แบบเหมือนครูพักลักจำก็คือไม่ได้เข้าถึงแก่นแท้ แต่ก็ใช้ได้ครับ อย่างเช่น ถ้าวิชานี้ของสุยเมิ่งมาได้นะ มันก็กระโดด stun เหมือนสุยเมิ่ง แต่ว่า damage หรือ buff อย่างอื่นหรือว่าการอัพขั้นสูงมันไม่มี มันก็แค่ได้ขั้นพื้นฐานหรือขั้นแรกอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยก็ได้ครับ เพราะว่าผมกำลังไล่เอาวิชาของสุยเมิ่งอยู่ วิธีแบบเร็วมากแป๊บเดียวไม่ได้ยากครับ กดข้ามไปอาทิตย์หนึ่งน่าจะทำได้ 2-3 รอบนะ มันใช้พลังนกอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร พลังงานพลังชีวิตของเกมเนี้ยก็คือนกนะครับเนี่ยมันให้ไปตรงนี้นะ พยายามใช้ดาบปักครับ ดาบปักมันจะช่วยเราไปเร็วครับนี่ ไปเร็ว สมมติอ่ะขึ้นไปครับ นี่ทำแบบนี้ได้นะ นี่อ่ะแล้วก็ หรือว่าแบบอ่ะกระโดด นี่ขึ้นไปครับ พยายามแบบดาบปักช่วยให้ไปถึงที่หมายเร็วที่สุดนะครับ เนี่ยปรับ แล้วก็เห็นไหม อ่ะแล้วก็โดดแล้วก็อ่ะเนี่ยมันจะไปแบบบนฟ้าได้ตลอดนะเนี่ยถ้าสมมุติเซียนๆก็จะดาบปักโดยที่ขาไม่ติดพื้นเลยก็ได้นะครับมันก็สามารถทำได้นะต้องกดแบบช่ำๆนิดนึงนะครับนี่ ไปให้ดูนะครับนะ นี่วิ่งเข้าไปครับ ไม่ต้องเจอคนเลยก็ได้นะแต่เจอก็ดีผมชอบไปทางเลียบเขานะครับนี่เห็นไหมดาบปัก นี่เห็นไหมดาบปักนี่ นี่เห็นไหม ดาบปักเห็นไหม ไปเร็วๆนะนี่ดาบปัก เห็นไหมดาบปัก ถึงไหมถึงไหม ถึงครับ ถึงไหมเห็นไหมใช้ดาบปักบ่อยๆครับมันจบ quest เร็วก็คือไม่ต้องเสียเวลานะครับนี่ ดาบปักนี่ พุ่งไปนะครับตรงนี้นะ หันกลับมาครับนี่ ดาบปักเห็นไหมป๊อบนี่ กดแซดลงครับแล้วก็กดฟังแป๊บเดียวน่าจะทำได้ 2-3 ครั้งผมคิดว่า 2-3 ครั้งก็น่าจะผ่าน แต่สำนักเนี้ยมันอาจจะง่ายแต่บางสำนักก็มันอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ก็ลองดูว่าลองหาวิธีมันไม่ได้ยากเกินความสามารถแน่นอนแต่ส่วนใหญ่อะดาบปักพาไปได้เกือบทุกที่ครับนี่ก็เรียนครับ แต่ผมเอาวิชามาให้ดูแล้วครับสำคัญแล้วก็ใช้ได้จริงนี่ได้ของสุยเมิ่งมาแล้วครับดาวตกไล่จันนะสำคัญมากวิชานี้เป็นวิชา CC เดี๋ยวผมกดให้ดูนะว่าโหดแค่ไหนใช้เหมือนกับเจ้าของสำนักเลยครับนี่เอามาใส่อันแรกให้ดูนะเหมือนแบบเจ้าของสำนักกระโดด stun คือเหมือนสุยเมิ่งเลยเอามาใช้ PVP ได้เพราะว่ามันเป็น skill PVP นะวิชาเมื่อกี้นะของสุยเมิ่งเป็น skill PVP ดังนั้นสมมุติสำนักเรามันไม่ค่อยมีแบบ skill ตามอย่างเงี้ยแบบตามช้าเอาของสุยเมิ่งมาแล้วเนี่ยกด พุ่งตามนะกระโดด stun เหมือนสุยเมิ่งเลยดังนั้นตรงนี้สำคัญเหมือนกันเพื่อนๆก็ไปทำแล้วกันนะเพราะบางอย่างมันไม่ได้บอกจุดแดงๆครับอันนี้คืออะไรมันก็คือปานภายในที่เราไปขโมยนะของสุยเมิ่งอ่ะมันสามารถที่จะกดดูได้นะได้อะไรเนี่ยได้คิเพิ่มนะครับส่วนอันนี้ได้บล็อกสมบูรณ์ 25% แล้วครับแล้วก็มีโอกาสที่เงาจะออกมานู่นนี่นั่นนะแต่ว่าอันเนี้ยได้คิแน่นอนสำหรับสาย damage เราก็ไปทำได้นะครับหรือว่าเนี่ยไปทำอีกรอบก็ได้ ทำให้ดูนะครับ แป๊บเดียวทำให้มาถึงนี่นะแล้วก็พอไอ้นี้ครบแล้วอ่ะเพื่อนๆก็ทำให้มันเต็มนะครับพอทำให้มันเต็มอ่ะมันจะปลดขั้นสูงแล้วมันจะโหดขึ้นกว่าเดิมแต่มันจะทำได้แบบอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะประมาณนี้ เห็นไหมแป๊บนึง กดมาครับผม วิ่งครับบบ อ่ะ วิ่งไปเร็วๆนะ วิ่งขึ้นไปขึ้นไปครับเวียดนาม <laughs> เวียดนามอีดอก ของจริงว่ะ <laughs> เล่นเกมก็มีกระทบกระทั่งกันนิดนึงนะแต่อย่าด่าเชื้อชาติเลยครับผมไม่ค่อยสนับสนุนให้ด่าเชื้อชาติเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเป็นการเหมารวมนะพยายามอย่าเหมารวมนะครับไม่งั้นมันจะเดือดใช้คำว่ามันจะเดือดมาก ถ้าเริ่มเหมารวมนี่คือแบบ จะตึงมากนะนี่ อันนี้มันอยู่ตรงนี้ หรือว่าทางที่ดีก็คืออย่าพิมพ์อะไรที่มันแบบเป็นการเหยียดเชื้อชาติครับมันจะเป็นดราม่าเอานะแต่มันก็ห้ามไม่ได้ครับคนมันมีหลายแบบได้แค่บอกกันว่ามึงอย่าทำนะเอา กดไม่โดนครับ ชิบหนึ่งนะ
何人滚碎？
หายแล้ว เนี่ยนี่คือความไม่มีสมาธิแตกได้นะนี่
何人滚碎？站住！
มันไม่น่าจะไอ้นั้นอ๋อมันไปตรงนู้นไม่เป็นไรมันไปที่อื่นแล้วอ่ะกระโดดแบบมัน6 วิไงเนี่ยผมสามารถลอยแบบนี้ได้อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้ไปอย่างนี้ได้นะ อ่ะแล้วก็ เนี่ยแล้วก็ช้า <laughs> ช้ากว่าเดิมนะผมคิดว่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะไปครับปุ๊บแล้วก็ นี่ เหมือนจะช้ากว่าเดิมแต่ก็ไปได้ครับมันอยู่ทางไหนอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าอันนี้ นี่ประมาณนี้ปุ๊บน่าจะขึ้นไปทางนี้ อ่ะนี่ มีข้างบนมันจะจับเราได้นะนี่ ส่วนรู้สึกทางนี้ นี่ไปอย่างนี้อ่ะ เหมือนจะช้ากว่าเดิม อ่ะไปทางนี้ไปบนหลังคา แล้วก็พุ่งไปฟุบฟุบฟุบเหมือนจะลงตรงนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วมันน่าจะลงตรงนี้ หรือเปล่า อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย อ่ะ มันมี น่าจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลงตรงนี้ ตรงนี้เหรอเดี๋ยว ลงตรงนี้ นี่แล้วก็มาลงตรงนี้ ไอตัวที่มันมีหัวเป็นสีฟ้าๆเนี่ยไอคอนเนี่ยมันจะไม่สนใจแล้วครับคือระบบมันก็ไม่ได้ดีมากนะมันเหมือนแบบ เล่นแค่ขำๆอ่ะไอขโมยวิชานี้เหมือน quest แค่ขำๆเท่านั้นไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสคือ NPC ในนั้นโง่มากก็คือคุณสามารถที่จะตบท้ายทอยมันตายทั้งสำนักก็สามารถทำได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือมันอยากให้เราอ่ะเรียนรู้วิชาของสำนักอื่นเราจะได้เอาวิชาของสำนักอื่นไปใช้นะเนี่ยสมมติได้วิชาสุดยอดมาแล้วนะก็สามารถที่จะไปใส่ได้นะเนี่ยสมมติไปใส่นะครับจนสุดยอดเห็นไหมมันจะมาใส่ตรงนี้แต่จริงๆอ่ะมันจะเป็นของสำนักเราก่อนไม่ใช่เหรอหรือว่าเราต้องไปเรียนก่อนมันจะปลดของสำนักอื่นก่อนผมก็จำไม่ได้คือสำนักอื่นก็จะปลดของสำนักเราประมาณนั้นนะครับนี่ในแชทเขาก็น่าจะด่ากันชิบหายวายป่วงประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ผมก็คิดว่าเอาระบบพื้นฐานหลายๆอย่างมาบอกเพื่อนๆกันนะครับบางระบบผมก็ไม่รู้บางระบบผมก็แบบเพิ่งมาเจอครั้งแรกแต่จริงๆผมเห็นแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนด้วยตัวเองนะครับแต่ว่ารู้อยู่แล้วเพราะว่าติดตามกลุ่มอยู่แล้วอันนี้คือมากดให้ดูกันด้วยตัวเองเลยส่วนอื่นๆหลายๆอย่างยังมีอีกเยอะครับรอให้เพื่อนๆแบบไปเรียนรู้ไปงมไปพิสูจน์ด้วยตัวเองผมบอกเลยว่ามีอะไรให้เรียนรู้หลายๆอย่างเยอะแยะมากมายแน่นอนสำหรับเกมนี้ครับ Sword of Justice โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปก่อนครับนี่